กลับเข้ามาสู่ Premier league update ในช่วงที่ 2 นะครับ มาต่อเนื่องกันจากเบรกที่แล้วนะครับว่าณตอนนี้นะครับมีข่าวรายงานล่าสุดเข้ามานะครับเขาบอกว่า Premier league เนี่ย ได้มีการทำการตรวจเชื้อ โควิดอันนี้ให้กับนักเตะตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วหรืออาทิตย์ที่แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับแต่มันจะกินระยะเวลาประมาณ 7 วันเป็นอย่างต่ำถึงจะรู้ว่า นักเตะคนไหนหรือว่านักเตะในทีมของใคร มีเชื้อโควิดกันบ้างนะครับแล้วก็ผลเนี่ยมันออกมาแล้วนะครับ จากการทำการตรวจนักเตะและทีมงาน Premier league ไปจำนวน 748 ราย ซึ่งนักเตะและทีมงานจะไม่มีการเปิดเผยชื่อนะครับดังกล่าวเอาไว้ และได้ทำการกักตัวเองเรียบร้อยแล้วเป็นระยะเวลา 7 วันนะครับผลปรากฏว่าการตรวจ เชื้อโควิดไปนะครับภายในวันที่ 19 พฤษภาคมนั่นหมายถึงว่าวันอังคารนะครับหลังจากมีมติในการที่จะทำให้ Premier leak กลับมาลงฝึกซ้อมได้แล้วก็นักเตะทุกคนจะต้องผ่านการตรวจหาเชื้อโควิดก่อนนะครับซึ่ง เชื้อโควิดตรงนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการตรวจและการยืนยันผลอย่างเป็นทางการนะครับฉะนั้นแล้วมันจะกินระยะเวลาค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษนะครับเพื่อความชัวร์นะครับและก็ล่าสุดนะครับมีการรายงานเข้ามาว่า ทีมงานและนักเตะของสโมสรรวมทั้งหมด 748 รายได้รับการตรวจโรคโควิด -19 พบว่า มี 6 คนจาก 3 สโมสรนะครับที่มีผลเป็นบวก นะฮะ ทั้งนี้ฟุตบอลอังกฤษนะครับจะพยายามกลับมาแข่งขันต่อในช่วงกลางเดือนมิถุนายน โดยจะแข่งแบบปิดสนามไม่ให้กองเชียร์เข้ามาชม ก่อนหน้านี้นะครับก็อย่างที่บอกกันรู้กันว่าเรามีบุนเดสลีกานะครับเริ่มที่จะทำการแข่งขันแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจำนวนการติดเชื้อ 6 รายจาก 3 สโมสรเนี่ยมีการคาดการณ์ต่างๆนานานะครับอันนี้ ถ้าเป็นทางการเนี่ยเขาจะสงวนไว้ว่าไม่เปิดเผยว่าสโมสรไหนที่มีผู้ติดเชื้อนะครับทีมงานและก็นักเตะเพื่อ เป็นการเรียกได้ว่า จะพูดยังไงดีล่ะ อาจจะ รักษาเสถียรภาพของ Premier league เอาไว้นะครับแต่มันมีอีกหนึ่งคนครับที่ออกมาพูดนะครับนั่นก็คือศูนย์หน้าของวอตฟอร์ดนะครับก็คือทรอยดรีนี่นะครับทรอยดรีนี่เนี่ยเป็นกองหน้าของวอตฟอร์ดนะครับก็ออกมา เรียกได้ว่าให้ข่าวแล้วก็ยืนยันปฏิเสธนะครับที่จะกลับไปรายงานตัวฝึกซ้อมกับต้นสังกัดหลังจากที่ Premier league ให้กำหนดในการกลับมาซ้อมได้แล้วตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมานะครับ พวกเขา ทรอยดีนี่เนี่ยย้ำว่าไม่เห็นด้วยนะครับกับโปรเจกต์ Restart ของ Premier league ที่จะเปิดไฟเขียวให้นักเตะกลับมาซ้อมได้ตามปกติ นับตั้งแต่วันอังคารเพราะว่าทรอยดีนี่ครับเขากลัวครับว่าจะเอา กลัวว่าจะได้รับเชื้อโควิด -19 เนี่ยกลับไปแพร่ให้กับคนที่บ้าน เหตุผลหลักของทรอยดีนี่ให้ไว้น่าสนใจทีเดียวครับคุณผู้ชมครับทรอยดีนี่บอกว่าเรามีกำหนดกลับไปฝึกซ้อมในสัปดาห์นี้นะครับ แต่ผมบอกแล้วกับทีมงานกับสโมสรว่าผมไม่ไปแน่นอน เพราะถ้ามีใครติดเชื้อขึ้นมา1คน งานจะเข้าและผมไม่ต้องการให้เอาเชื้อนั้นกลับมาบ้าน เนื่องด้วยเหตุผลว่าทรอยดีนี่มีลูกชายนะครับ ซึ่งอายุแค่ 5 เดือนเศษๆนะครับ ก็ ตอนนี้ ลูกชายของเขามีปัญหาเรื่องระบบหายใจอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยไม่ต้องการให้ได้รับอันตรายหรือความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้ทรอยนี่เลือกที่จะปฏิเสธกับต้นสังกัดกับสโมสรนะครับ จริงๆแล้วมันมีข่าวออกมาหลายๆวีคแล้วแหละว่า มีนักเตะหลายรายเหมือนกันใน Premier league นะครับไม่เห็นด้วยกับมาตรการในการที่ Premier league จะกลับมาเตะณสถานการณ์แบบนี้นะครับณตอนนี้เพราะว่าหลายคนก็มีอาการสุ่มเสี่ยงนะครับว่าถ้ามันไม่มีการการันตีใดๆทั้งสิ้นนะครับว่าเรากลับไปเล่นหรือกลับไปแข่ง ในฟุตบอล Premier league แล้วถ้าเกิดเรารับเชื้อขึ้นมาล่ะนะครับถ้าเราติดเชื้อขึ้นมาล่ะนะครับนอกจากว่าจะมีมาตรการแบบ 100% จริงๆถ้าอย่างนั้นน่ะนักเตะพร้อมใจกันเล่นแน่นอนนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มีอีกหลายคนที่ออกมาบอกที่ไม่เห็นด้วยกับการแข่งขัน Premier league นะช่วงนี้นะครับนั่นก็คืออย่างแดนนี่โรสเนี่ยถูกยืมตัวไปจากสเปอร์นะครับณตอนนี้เขาอยู่กับนิวคาสเซิลก็ออกมาบอกสนับสนุนทรอยดีนี่เหมือนกันนะครับว่าไม่เห็นด้วยที่จะกลับมา comeback ณขณะนี้นะครับในขณะที่ ถ้าเราพูดกันถึงภาพรวมจริงๆที่จะ comeback ได้ไหมในวันที่ 12 นี้ของ Premier league นะครับเราก็ต้องบอกก่อนว่ามันค่อนข้างยากนะครับมันค่อนข้างยากจริงๆนะครับเพราะว่าเนื่องจากระยะเวลามันค่อนข้างบีบด้วยอะไรต่างๆด้วยนะครับแต่ยังไงก็ตามทาง Premier league เนี่ยต้องส่งแผนงานแน่ๆแล้วให้กับทางยูฟ่าเพื่อกำหนดว่าลีกของตัวเองเนี่ยจะไปในทิศทางไหนซึ่ง deadline ของ ยูฟ่าที่จะรับ ข้อเสนอจาก Premier league เนี่ย เป็นสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนฉะนั้นแล้วเนี่ยวันเตะ Premier league คือวันที่ 12 มิถุนายนเป็นสัปดาห์ที่ 2 นะครับฉะนั้นแล้ว Premier league จะมี ทางหารือกันอีกเนี่ยในระยะเวลาถ้าพูดถึงสัปดาห์นี้ก็เหลือระยะเวลาอีกแค่1สัปดาห์2สัปดาห์เศษๆเท่านั้นจะต้องส่งแผนงานและสรุปแล้วว่า จะดำเนินการอย่างไรในฤดูกาลนี้ให้กับยูฟ่ารับทราบเพราะว่ายูฟ่าจะต้องรับทราบก่อนเพื่อยูฟ่าจะต้องทำการจัดโปรแกรมครับโปรแกรมที่เหลืออยู่ของยูฟ่าคืออะไรนะครับนั่นก็คือ ฟุตบอลยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้ที่ยังค้างคาอยู่นะครับในขณะที่ฟุตบอลถ้วยใหญ่ที่สุดในยุโรปนั่นคือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ยังค้างคาอยู่นะครับซึ่งยูฟ่าเปิดโอกาสให้กับลีก ดำเนินการและก็สรุปให้จบสิ้นภายใน สิ้นเดือนกรกฎานะครับสิ้นเดือนกรกฎาเนี่ยทุกอย่างต้องจบแล้วนะครับในลีกของยุโรป ซึ่งยูฟ่าจะทำการแข่งขัน ยูโรปาลีกรวมไปถึง แชมเปี้ยนส์ลีก ว่ากันไปในเดือนสิงหานะครับเพื่อสอดคล้องให้จบเร็วที่สุดแล้วก็สอดคล้องให้การเปิดฤดูกาลใหม่อย่างไม่มีปัญหานะครับฤดูกาลถัดไปได้อย่างง่ายๆนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าหนักใจของ Premier league นะครับเพราะว่าการประชุมหารือของ Premier league เนี่ยสัปดาห์ที่แล้ว มีการประชุม มีการโหวตกันก็ยังไม่ได้รู้ว่ามันไปในทิศทางไหนนะครับเสียงสนับสนุนมีเพียงแค่14จาก20ก็เรียกได้ว่าถ้าถามว่ามันก็เกินครึ่งแหละแต่มันก็จะมีอีก6ทีมอย่างที่ผมบอกไปว่าไม่เห็นด้วยกับมาตรการแบบนี้นะครับ2คือ Premier league จะจบแบบไหนล่ะจะแข่งแบบไหนจะแข่งอย่างไรแข่งในวันและเวลาอะไรนะครับมันก็ยังสรุปไม่ได้นะครับจะแข่งสนามกลางไหมหรือจะแข่งเหย้าเยือน ว่ากันไปนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีความขัดแย้งของ20ทีมในสโมสร Premier league อยู่นะครับมันสโมสรทั้ง20ทีมเนี่ยไม่ได้เป็นเห็นด้วยไปในทิศทางเดียวกันนะครับมันก็เลยทำให้ Premier league เนี่ยยังไม่ได้ข้อสรุปอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ออกมาตรการแรกออกมาแล้วในวันอังคารที่ผ่านมาก็คือ ฉันให้ซ้อมแล้วนะ Premier league บอกอย่างนี้นะครับฉันให้20ทีมลงซ้อมได้แล้วแต่เป็นการซ้อมแบบ เบาๆเบาๆซ้อมแบบเบาๆอย่าเพิ่งลงการปะทะหนักอะไรกันมากมายอันนี้ก็เป็น เรียกได้ว่าเป็นถือว่าเป็นการอัปเดตขึ้นมานิดนึงก็แล้วกันนะครับสำหรับวงการฟุตบอล Premier league ใครที่อยากจะทำการแข่งขันหรือว่าอะไรยังไงก็ เดี๋ยวรอดูนะครับผมมองว่าหลายๆคนเนี่ยน่าที่จะอยากดูแหละอยากดู Premier league กลับมา comeback สักทีนะครับเพราะว่าคนที่ชื่นชอบฟุตบอล Premier league เนี่ยต้องบอกก่อนเอาเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยก็เกินแบบเป็นถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์น่าจะมากที่สุดในบรรดา5ลีกหลักเลยนะคนที่ให้ความสนใจกับ Premier league ถ้านับไปทั่วโลกนี่ไม่ต้องพูดเลยนะครับเพราะว่าผลประโยชน์และมูลค่าของ Premier league เนี่ยมันเยอะมากมหาศาลมากฉะนั้นแล้วเนี่ยการตัดสินใจอะไรไปเนี่ยมันต้องใช้ความละเอียดนิดนึงนะครับแฟนบอล Premier league ก็อดใจรอกันนิดนึงนะครับไปปิดท้ายกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับไปปิดท้ายกันข่าวที่เรียกได้ว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากค่อยอยากจะเอาข่าวนี้มาพูดนะครับแต่ก็มันก็ยังเป็นกระแสอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะในช่วงท้ายฤดูกาลนะครับนั่นก็คือการย้ายทีมของแฮร์รี่เคนนะครับการย้ายทีมของแฮร์รี่เคนเนี่ยเป็นที่ Talk of the Town มากนะครับในช่วงทุกๆซีซั่นเราจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าการย้ายทีมของแฮร์รี่เคนเนี่ยจะมีข่าวเพิ่มผุดออกมานะครับในตอนที่ท้ายๆซีซั่นของแต่ละซีซั่นของ Premier league นะครับ ตราบใดที่แฮร์รี่เคนยังอยู่กับสเปอร์นะผมมองว่านะครับจะมีข่าวแบบนี้ไปทุกซีซั่นนะครับจนกว่าแฮร์รี่เคนจะย้ายทีมนะครับแต่ข่าวฤดูกาลนี้มันค่อนข้างที่จะมาแรงถามว่ามาแรงยังไงนะครับมันมาแรงจนถึงขั้นที่เจ้าตัวเริ่มออกอาการลังเลใจบ้างแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มีการออกมาพูดอะไรมากมายนะครับ ซึ่งทางสโมสรสเปอร์เองก็มีมาตรการออกมานะครับมาตรการตั้งค่าตัวอย่างที่เราเคยทราบกันว่าตั้งค่าตัวแฮร์รี่เคนขึ้นมาเลยเป็น200ล้านปอนด์ นะครับสำหรับทีมที่สนใจซื้อได้เลยนะครับเราขาย ส่วนหนึ่งในการตั้งมาตรการตรงนี้มาอย่างที่เราเรียนไปให้คุณผู้ชมทราบแล้วว่า เพื่อเป็นการแฟร์สำหรับตัวแฮร์รี่เคนด้วยว่าสโมสรก็ไม่ได้รั้งคุณไว้นะถ้ามีสโมสรไหนที่จะยื่นเงินมาตรงนี้เราก็จะขายให้นะครับหรือว่าสโมสรไหนที่สนใจในตัวคุณจริงๆ ก็มาคุยกันก่อนได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ open ให้ทางแฮร์รี่เคนด้วยแล้วก็ทางสโมสรด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าไม่มีการปิดกั้นกันนะครับเป็นการแฟร์สำหรับทั้งสองฝ่ายนะครับล่าสุดนะครับก็ แฮร์รี่เคนเนี่ยตกเป็นเป้าหมายนะครับผมพูดไว้เลยว่าเป็นเป้าหมายถ้าเป็นในทีมใน premier league ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีโอกาสมากที่สุดในการได้ตัวแฮร์รี่เคนเข้าไปร่วมทีม สโมสรที่ 2 ที่ผมมองว่าแฮร์รี่เคนมีโอกาสจะย้ายไปร่วมทีมก็คือเรอัลมาดริดนะครับยังอยู่ ในใจของแฮร์รี่เคนอยู่นะครับอีกหนึ่งสโมสรซึ่งมาแรงมากแซงทางโค้งมากเหลือเกินนะครับ ก็คือยูเวนตุสนะครับยูเวนตุสเนี่ยเป็น ที่เราทราบกันเป็นที่หมายปองของ บรรดา ซูเปอร์สตาร์หลายๆคนนะครับแต่ยูเวนตุสมีการระบบปัญหาการเงินที่ เรียกได้ว่าหลังๆเนี่ยเราจะทราบกันว่าแฮร์รี่ ยูเว่เนี่ยจะ เซ็นสัญญากับนักเตะฟรีบ่อยซะส่วนใหญ่นะครับจะไม่ค่อยเซ็นนักเตะที่ทุ่มค่าเหนื่อยมหาศาลทุ่มค่าตัวมหาศาลเพื่อคว้าตัวมาอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในดีลของ แฮร์รี่เคนที่จะย้ายไปยูเว่ผมมองว่ามีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างต่ำเพราะว่าเขาแบกรับภาระของการจ่ายค่าเหนื่อยของโรนัลโดอยู่แล้วด้วยแล้วเป็นค่าเหนื่อยที่แพงนะครับฉะนั้นแล้วแฮร์รี่เคนเนี่ยจะย้ายเข้าไปสู่ยูเว่เนี่ยผมมองว่าโอกาสได้น้อยนะครับส่วนหนึ่งสโมสรเลยตอนนี้ถ้าเท่าที่ผมมองว่ามีโอกาสที่แฮร์รี่เคนจะย้ายผมมองว่า ทีมที่จะได้ตัวแฮร์รี่เคนไปมากที่สุดก็คงจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นแหละนะครับแต่ นะครับมันมีข่าวออกมาเหมือนกันว่าอดีตโค้ชของสเปอร์อดีตกุนซือของสเปอร์นะครับเริ่มมาทักท้วง แล้วก็มีหลายฝ่ายที่สนับสนุนเหมือนกันนะครับแต่คนนี้มาเหมือนเป็นทาง support ในตัวสโมสรเหมือนกันนะครับก็คือทีมเชอร์วูดนะครับทีมเชอร์วูดนี่เป็นอดีตกุนซือของสเปอร์นะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็เคย เป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นคนปั้นแฮร์รี่เคนคนนี้ขึ้นมาเลยนะครับซึ่งเชอร์วูดเนี่ยก็ออกมาบอกว่า ในตลาดนักเตะเนี่ยซึ่งสเปอร์ตั้งค่าหัวแฮร์รี่เคนไปที่200ล้านปอนด์เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสนะครับถามว่าแมนยูมีเงินไม่มีนะครับมีโอกาสจะคว้าตัวมีแต่เชอร์วูดให้การยืนยันหนักแน่นว่าเขาไม่คิดว่าแฮร์รี่เคนเนี่ย จะออกจากสเปอร์และย้ายไปอยู่ทีมไหนใน premier league ไม่ใช่แค่แมนยูนะครับอันนี้มีความมั่นใจ ของเชอร์วูดแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็เป็นความคิดเห็นของทีมเชอร์วูดนั่นเองนะครับข่าวในการย้ายตัวของแฮร์รี่เคนเนี่ย ไม่มีคอมเมนต์ใดๆทั้งสิ้นออกมาจากเจ้าตัวนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าตัวถือว่าวางตัวได้ดีมากๆคนหนึ่งในนักเตะอาชีพเลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่อยากจะมองโมเดลของการ วางตัวของ แฮร์รี่เคนเนี่ยเรียกได้ว่าไปศึกษาได้นะครับแฮร์รี่เคนมีการวางตัวที่ดีมากต่อให้เขามีข่าวหนักหนาขนาดไหน แฮร์รี เคนไม่เคยพูดอะไรออกจากสื่อเรื่องการย้ายทีมเลยนะครับเรียกได้ว่ามีความเคารพสโมสรอย่าง ชัดเจนมากนะครับอ่ะหอมปากหอมคอครับวันนี้พรีเมียร์ลีกอัพเดตหมดเวลาลงแล้วครับสามารถที่จะรับชมพรีเมียร์ลีกอัพเดตได้นะครับทุกวันเสาร์เวลาประมาณ 14 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวถ้าพรีเมียร์ลีกกลับมาเตะเราจะมีการอัปเดตให้นะครับว่าความพร้อมก่อนลงสนามของแต่ละทีมเป็นอย่างไรเตะอย่างไร ผลการแข่งขันเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตต่อเนื่องให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับได้รับชมกันอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่เสาร์หน้าครับสวัสดีครับ